เทียบกันแล้วไม่ว่าจะเป็นด้านภูมิรัฐศาสตร์ขนาดเศรษฐกิจจำนวนประชากร การค้าการลงทุนและผลประโยชน์ร่วมกันประเทศไทย มีความสำคัญต่อจีนมากกว่ากัมพูชาอย่างแน่นอนที่สุดหลายสิบเท่า นอกจากนี้แล้วประเทศไทยยังสามารถจะรักษาสมดุลกับมหาอำนาจทุกขั้ว มีความเชื่อมโยงทั้งการเศรษฐกิจและการเมืองกับสหรัฐยุโรปจีนรัสเซียญี่ปุ่นไม่ได้เป็นเหมือนกัมพูชา ซึ่งนานาชาติมองว่าเป็นประเทศราชของจีนผมมองว่ากัมพูชา ก็คือหมาตัวหนึ่งที่เฝ้าหลังบ้านให้ประเทศจีน ดังนั้นนายฮุนเซนฮุนมาเน็ต คุณอย่าไปทึกทัก ว่าจีนยืนข้างกัมพูชาถ้าต้องเปิดศึกกับไทยจริงๆ จีนไม่ใช่คนโง่จีนรู้ว่าครอบงำกัมพูชานั้นง่ายกว่า เพราะกัมพูชา คุณฮุนเซนครับคุณเนี่ย นี่คือสิ่งที่ฮุนเซนรู้ไหมว่าผมถึงเพิ่งเริ่มเข้าใจว่าทำไมคนเขมรเข้ามาในเมืองไทย ถึง ยึดถืออาชีพขอทานกันเป็นหลัก ก็เพราะว่านายของเขาคือคุณเนี่ยละแม่งคือขอทานระดับชาติ ขอเข้าไปบท ฮุนเซนฮุนมาเน็ตคุณเนี่ยคือลูกอีช่างขอ ในรายการสนธิเล่าเรื่องเมื่อวันจันทร์และวันพุธที่ผ่านมาผมได้บอกไปแล้วว่านักการเมืองไทยของเราแม่งไม่ได้สนใจเรื่องการรักษาอธิปไตยชาติบ้านเมือง แต่เขมรมันมุ่งมั่นจะขยายอธิปไตยของมันเข้ามาในประเทศไทยด้วยความเจ้าเล่ห์แสนกล ไม่ใช่แค่ฮุนเซนกับนายพลกัมพูชาเท่านั้น ที่หวังฮุบดินแดนไทยแม้กระทั่งนายสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชา ที่ลี้ภัยอยู่ฝรั่งเศสและเป็นคู่แค้นฮุนเซน แต่พอมีเรื่องดินแดนนายสมรังสีพรรคฝ่ายค้านกัมพูชาก็ออกแถลงการสนับสนุน ให้ไปฟ้องร้องศาลโลกเพื่ออ้างสิทธิในกลุ่มปราสาทตาเหมือนธมสามเหลี่ยมมรกตรวมทั้งเกาะกูด นายสมรังสียังเล่นการเมืองตีฝีปาก บอกว่าฮุนเซนและฮุนมาเน็ตคงไม่กล้าเอาเรื่องไปขึ้นศาลโลกเพราะว่ามีผลประโยชน์ร่วมกับผู้นำไทยบางคน ท่านผู้ชมครับ คนเขมรทุกระดับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านจนถึงชาวบ้านทั่วไป มุ่งมั่นที่จะดินแดนจากประเทศไทยได้แต่ในฝั่งบ้านเราเอง ทั้งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศ นักการเมืองทุกพรรค จะเป็นอนุทินชาญวีรกุลเฉลิมชัยศรีอ่อนพีรพันธ์สารีรัตน์วิภาควราวุฒิศิลปชาสมศักดิ์เทพสุทินสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและอื่นๆสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงสมาชิกวุฒิสภา เกือบทุกคนแม่งไม่มีใครออกมาเรียกร้องให้มีการจัดการปัญหากับอธิปไตยของชาติแม้แต่คนเดียว นี่ไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งทางการเมืองแล้วนะ แต่เรื่องนี้มันคืออธิปไตยของประเทศชาติ เรื่องแผ่นดินที่กำลังถูกคนอื่นมาเคลม เป็นเรื่องความเป็นความตายของคนทั้งชาติของลูกของหลาน มิหนำซ้ำรัฐบาลบ้าชุดนี้ยังพร่ำบอกว่าต้องรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน ไม่ปิดชายแดนเพราะกลัวผลกระทบทางเศรษฐกิจจะใช้กรรมการเขตแดนร่วม JBC แก้ไขปัญหา ส่วนไอ้ฝั่งเขมรก็ประกาศเปล่าๆว่าดินแดนเป็นของเขาทำเหยงๆให้ไปสู้กันในศาลโลก รัฐบาลไทยกลับนิ่งเฉย ใบ้รับประทาน นี่ไม่ใช่นี่เท่ากับว่าพวกคุณรัฐบาลไทยชุดปัจจุบันสมยอมเปิดประตูยอมรับ ให้เขมรไปเคลมอ้างสิทธิในอธิปไตยของชาติไทยหรือ นี่ไม่ใช่การประพฤติตัวเยี่ยงมิตรแท้พยาละแวกหรือ พวกคุณตอบผมหน่อยสิ ผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศชาติเพราะผมคนหนึ่ง จะไม่มีวันยอมเรื่องนี้แน่ นักการเมืองจะว่ายังไงก็ว่าไปช่างหัวมึงแต่ผมไม่ยอมแน่นอน ตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งแล้วผมเชื่อว่าคนไทยเกือบทั้งประเทศก็ไม่ยอมเรื่องนี้เช่นกัน ท่านผู้ชมครับ เมื่อวันศุกร์นี้วันพุธที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ทำเนียบรัฐบาล แพทองธารชินวัตร เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.ได้ย้ำถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหลังมีการปะทะกันที่ด่านช่องบก ย้ำการรวมกันเป็นหนึ่งเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ที่สำคัญคนไทยต้องรักกัน คนไทยรักกันแน่แต่คุณไม่รักประเทศไทยนะคุณแพทองธาร สามัคคีกัน เพราะวันนี้ไม่ใช่การเมืองภายในประเทศที่ต้องแบ่งฝ่ายว่าวันนี้รัฐบาลทำงานดีหรือไม่ฐานทำงานดีหรือไม่แต่เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันช่วยอะไรคุณแพทองธาร ช่วยเขมรเป็นเคลมได้ง่ายๆใช่ไหม พร้อมขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชนทุกสำนักเพราะถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิด ต้องสื่อสารว่าเมื่อถึงเวลาที่มีปัญหาระหว่างประเทศ คนไทยต้องสามัคคีกัน สนับสนุนกันย้ำรัฐบาลไม่ได้หมายความว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งรัฐบาลฝ่ายค้านและประชาชน คือประเทศไทย ขอให้ทุกคนร่วมมือโดยเฉพาะการแสดงความคิดเห็นในโซเชียลหรือการปล่อย fake news ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น ประเด็นครับคุณอุ๊งอิ๊งครับ คนไทยทุกคนนี่เขารักชาติรักอธิปไตยหวงแหนแผ่นดินอยู่แล้ว เหลืออยู่กลุ่มเดียวคือกลุ่มคุณนี่แหละคุณแพทองธารคุณพ่อคุณภูมิธรรมเวชยชัยคนพรรคเพื่อไทย และพวกที่ยืนเป็นวอลเปเปอร์ข้างหลังคุณพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย คุณไม่ต้องมาบอกให้คนเขารักและสามัคคีกันหรอกเพราะทุกคนเขาเห็นตรงกันหมด มีแต่พวกคุณเท่านั้นที่ทำทองไม่รู้ร้อน พูดเป็นนกแก้วนกขุนทองรักสงบใช้สันติวิธีแล้วอ้างเนื้อเพลงในชาติว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบก็ไม่ขาด คุณลืมไปเหรอ ว่าเพลงท่อนนี้เนี่ย มีต่อจากท่อนที่ว่าอย่างนี้ครับไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด คุณแพทองธารและเพลงนี้มีต่อว่าเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยดเป็นชาติพลีเถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย คุณหน้าด้านมากที่แก้ตัวยกเพียงท่อนเดียวท่อนต่อที่ว่าเอกราชจะไม่ใคร กดข่มขี่สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี คุณได้ทำหรือยัง คุณไม่ต้องทำก็ได้ คุณแค่แสดงให้คนไทยเห็นว่าฐานะผู้บริหารสูงสุดของฝ่ายบริหาร คุณกระตือรือร้นจะรักษาเอกราช ไม่ให้ไอ้พวกเขมรไม่ให้ฮุนเซนฮุนมาเน็ต ที่สนิทสนมกับตระกูลคุณมานานแล้ว มายึดครองแผ่นดินไทย ข่มขู่ทหารไทยข่มขู่คนไทย ข่มขู่ประเทศไทยว่าถ้าไม่เจรจาเรื่องดินแดนรับรองพื้นที่ ชายแดนไทยเขมรจะกลายเป็นฉนวนกาซา คุณเป็นนายกรัฐมนตรีภาษาอะไรวะ ปล่อยให้ผู้นำประเทศ มาข่มขู่ประเทศไทยแบบนี้ เพียงเพราะว่าคุณมี สายสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับฮุนเซนและฮุนมาเน็ตผ่านทางคุณพ่อคุณและหลายคน ผ่านการแต่งงานกันกับญาติทางฝ่ายคุณกับทางเขมร แล้วคุณพร้อมจะขายประเทศไทยให้คนพวกนี้เหรอ ทุกวันนี้จากเหตุการณ์นี้ผู้คนทั่วประเทศเขารู้กันหมดทั่วประเทศแล้วคุณแพทองธาร ว่าพวกคุณสัญชาติไทยหัวใจเขมร เพราะพ่อคุณตัวคุณญาติพี่น้องคุณมันสนิทสนมถึงขั้นดองเป็นญาติถึงฝ่ายเขมรหมดแล้วอย่าคิดว่าคนอื่นเขาโง่ จังหวะดังกล่าวมีผู้สื่อข่าวรายหนึ่งถามกลับว่าวันนี้มีการรุกล้ำพื้นที่เข้ามาแล้ว200 เมตร นายกถามกลับทันทีว่าได้ไปดูงานหน้างานหรือยัง ผู้สื่อข่าวตอบว่าแม่ทัพภาค 2ยืนยันมาแล้วว่ามีการรุกล้ำเข้ามา200 เมตรช่วงนี้มีการปะทะด้วยน้ำเสียงและสีหน้ารวมทั้งการชี้นิ้วไปหานายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นการยืนยัน ทำให้นายกรัฐมนตรีชี้กลับและยืนยันว่าใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ก่อนที่จะชี้ไปที่นายภูมิธรรมและบอกนี่ไงที่ต้องไปดูและถามผู้สื่อข่าวว่า จะลงไปพื้นที่เลยหรือไม่ไปด้วยกันผู้สื่อข่าวตอบว่าเขาไม่พาไป ก่อนที่นายกจะยิ้มและบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ เหมือนกับบูลลี่กับนักข่าวนักข่าวไม่สามารถลงพื้นที่ได้ ผู้สื่อข่าวบอกไม่ได้เสียใจนายกบอกโอเคโอเคนึกว่าเสียใจจะบอกว่าไม่เป็นไรนะคะและหัวเราะอีกครั้งหนึ่ง ผู้สื่อข่าวหัวเราะกลับ นายกถามกลับเป็นอะไรหรือเปล่าคะนักข่าวตอบว่าไม่เป็นไรค่ะยิ้มค่ะ ท่านผู้ชมครับ หลังตอบคำถามสื่อมวลชนนายกรัฐมนตรีได้เดินเข้าหา นักข่าวสำนักที่จี้ถามปมปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมถามว่ามีอะไรหรือเปล่าวันนี้เขาโกรธอะไรแต่ผู้สื่อข่าวดังกล่าวได้เดินออกจากห้องแถลงข่าวไปแล้ว นายกถามต่อผู้สื่อข่าวคนดังกล่าวเหวี่ยงมากก็เลยคิดว่าเป็นอะไรหรือไม่ผู้สื่อข่าวจึงตอบว่าไม่มีเป็น character ของนักข่าวคนนั้น ก่อนที่นายกจะกล่าวต่องงว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะเห็นกัดฟันฮีฮีฮีใส่ ก่อนผู้สื่อข่าวจะย้ำอีกทีหนึ่งไม่มีใครโกรธนายกให้กำลังใจตลอดแต่นายกไม่ได้โกรธใช่หรือเปล่า ประเด็นครับท่านผู้ชม ล่าสุดอัปเดตนายฮุนมาเน็ตยืนยันจุดยืนรัฐบาลกัมพูชาว่าจะไม่เจรจาพิพาทชายแดนทวิภาคี JBC กับไทย ย้ำว่าจะไปศาลโลกแก้ปัญหาชายแดนช่องบกพ่วงปราสาทตาเหมือนถมตาเหมือนโต๊ดตาควายชายแดนจังหวัดสุรินทร์เพียงอย่างเดียว นายฮุนมาเน็ตยืนยันในความคิดพ่อตัวเองไม่ร่วมเจรจาทวิภาคีกับไทยในการประชุม JBC แก้ปัญหาพิพาทชายแดน กัมพูชายืนยันจุดยืนไม่เปลี่ยนแปลงจะนำคำพิพาทชายแดนไปที่ ศาลโลกพิจารณา ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีกลาโหมกลับพูดเป็นแผ่นเสียงตกร่องว่า รัฐบาลจะเจรจาพูดคุยการแก้ปัญหาอย่างสันติวิธี เราเห็นชอบกันตั้งแต่ต้นว่าระยะเวลานี้เรากำลังใช้ทางออก ที่เป็นสิ่งที่โลกเขาอยากเห็นและเรายังไม่ได้เสียอธิปไตยตรงไหนไป ไม่เสียแหละบุกเข้ามา200 เมตรนี่ไม่เสียแล้วเหรอ สิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละจุดเราอยากให้มันค่อยๆคลายไป เราอยากคุยในจุดที่มีปัญหาเขาจะขยายไปปราสาทโน้นปราสาทนี้แต่เราบอกว่าเราไม่ตามไป เราต้องการคุยจุดที่เกิดเหตุมันมีอะไรเป็นข้อตกลงจะคุยประมาณนี้